สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มีตั้งใจที่จะลองอดอาหาร 7 วันนะคะ คำว่าอดอาหารในที่นี้มีหมายถึงการอดกินอาหารที่เกินความจำเป็นนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นขนมขบเคี้ยว หรือว่าการกินอาหารที่เยอะเกินพอดี หรืออาหารที่มันแป้งเยอะน้ำมันเยอะแบบนี้นะคะ เมย์ตั้งใจจะลดเป็นระยะเวลา 7 วัน ซึ่งมื้อแรก ที่เมย์ ได้ เลือกสรรเข้าไปในร่างกายตัวเองนะคะ ก็คือสลัดนะคะ
มื้อแรกของวันนี้นะคะ ก็คือน้ำเต้าหู้นะคะ
และนี่ก็เป็นขวดที่2ของวันนะคะ วันนี้เป็นวันพระเหนื่อยมากค่ะ ต้องกินขวดที่2นะคะ ค่ะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาบ่ายกว่าๆแล้วนะคะ เมย์ก็ได้กิน ข้าวไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะคะ แต่ว่าถ่ายภาพไว้ เดี๋ยวจะแปะภาพไว้ให้ดูนะคะ ก็คือเป็นเต้าหู้ แล้วก็เป็นน้ำพริกปลาร้าเจ แล้วก็เป็นแตงกวา นะคะ ก็คือกินหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ขอกินอันนี้ด้วยนะ <laughs> น้ำตาล 22 กรัมนะคะ คือเนาะเราต้องเพิ่มน้ำตาลหน่อยไม่งั้นเราจะขาด ชีวิตชีวาไปนะคะ ก็ชีวิตขาดหวานไม่ได้ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ทุกๆคนคะ เมย์กินไปทั้งหมด 3 อันนะคะ เดี๋ยวเมย์จะไปหาอะไรกินมื้อเย็นก่อนนะคะ มาแล้วค่ะทุกๆคน ลงไปทำมื้อเย็นมานะคะ เดี๋ยวให้ทุกๆคนดูนะคะ นี่ค่ะ เห็ด ออรินจิย่าง และข้างล่างเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แม่ตุ๊กตำไว้ให้แล้วก็แช่เย็นไว้นะคะ อันนี้เป็นแอปเปิลลูกใหญ่นะคะ 1 ลูก และจับฉ่าย 1 ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเมย์ จะ ชิมให้เพื่อนๆดูเลยนะคะว่า อร่อยไหมนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มจากเขาให้กิน อาหารที่รสอ่อนก่อนใช่ไหมคะ นั่นก็คือแอปเปิล อ้อ แล้วก็ลืมบอกค่ะ นมตั้งแต่ตอนกลางวันนะคะ เมย์กินไปครึ่งกล่อง อันนี้เมย์เอามากินอีกครึ่งกล่องนะคะ ตอนที่กินไปตอนกลางวันนะคะ เมย์ไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนดูใช่ไหมคะ คือแบบจังหวะที่ ดูดเข้าไปอะแล้วแบบ รสหวานมันเป็นแบบนี้นี่เองอะ คือแบบเหมือนตั้งแต่เช้าเราไม่ได้กินน้ำตาลเลยเนาะ แล้วมันก็เลยแบบ มันคือความละมุนละม่อมอะ แต่ว่าเมย์ก็กินไปแค่ครึ่งกล่องนะคะ แบบคือมันทำให้มีอารมณ์ดีมาชั่วขณะเนาะมันก็คือแค่สภาวะหนึ่ง ก็ฟังแล้วก็ตลกดีค่ะ แบบนึกถึงแล้วก็ตลกดี เพราะฉะนั้นเอามากินตอนเย็นครึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ อุ้ย เมื่อกี้จะกินแอปเปิ้ลสติ โอเค เนื้อเป็นทรายนิดนึงค่ะ แต่ว่าหวานพอดีพอดีนะคะ ต่อมาจับฉ่ายค่ะ จับฉ่าย ไม่จะกินไชเท้านะคะ สุดยอด พี่โมกับชมพู่สุดยอดเลย คนปลูกผัก คนที่ปลูกผักก็สุดยอด คนผลิตเครื่องปรุงก็สุดยอด คนส่งผักก็สุดยอดเลย คนส่งแก๊ส คนผลิตแก๊ส ทุกคนเลยสุดยอดมากๆเลย ต่อมานะคะ มันรสชาติมันจะเค็มนิดๆค่ะ แล้วก็แบบยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ ไม่ตักมาจากหม้อ แล้วก็แบบผักนิ่ม อร่อย อันนี้คือเห็ดย่างซีฟู้ดนะคะ เห็ดย่างออรินจิย่างน้ำจิ้มซีฟู้ด อุ๊ย นี่นะคะ เป็นแบบนี้ อร่อยค่ะ แบบกรุบๆ แล้วก็มีกลิ่นเห็ด อันนี้เมย์นึ่งมานะคะ นึ่งแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำจิ้มซีฟู้ด ความน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะมีความหอมของรากผักชี ความหอมของพริกสด แล้วก็งาขาวที่แม่ตุ๊กใส่ลงไปนะคะ กินกับเห็ดย่างแล้วมันเข้ากันแบบกรุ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 บแล้วก็เปรี้ยวๆเค็มๆนะ อร่อยมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเมย์ขอ enjoy กับมื้อเย็นในวันแรกของการอดอาหารของเมย์ก่อนนะคะ
มื้อแรกของวันที่สองนะคะ อีกแล้วน้ำเต้าหู้ทุกวัน
หลังจากกินน้ำเต้าหู้ไปเมื่อเช้า1ขวดนะคะ ขณะนี้ก็9โมงจะ10โมงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเมย์จะให้ดูข้าวที่เมย์กินนะคะ มีต้มจืดตำลึงนะคะ เต้าหู้10ชิ้น น้ำพริกปลาร้าเจ มะเขือเทศจากข้าวผัดต้มยำนะคะ แล้วก็มีขาเห็ดนะคะ แล้วก็มีห่อหมกหัวปี1อันนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นมื้อที่2ของวันนี้นะคะ ขณะนี้เวลาบ่ายโมงหกนาทีนะคะ เดี๋ยวมีให้ดูนะคะ มีห่อหมกอีกแล้วนะคะ แล้วก็ต้มจืดตำลึง แล้วก็เมย์จะขอ นม อีกหนึ่งกล่องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะไป เล่นบาสกับสเก็ตบอร์ดนะคะ เราต้องมีพลังงานไว้ นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับมื้อเย็นของวันที่2ของการอดอาหารนะคะ คล้ายกับเมื่อวานเลยนะคะ เป็นเห็ดออรินจินึ่งนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แม่ตุ๊กตำไว้นะคะ แล้วก็จับฉ่ายเหมือนเดิมในหม้อนะคะ และก็เป็นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนี้คือของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานกินไม่หมดนะคะ กินไปได้นิดเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีวันที่3ของการอดอาหารที่ไม่จำเป็นค่ะ เหมือนเดิมนะคะ น้ำเต้าหู้
วันนี้เป็นวันที่3นะคะ อาหารมื้อแรก มื้อเช้ารองท้องไปด้วยน้ำเต้าหู้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมื้อ แรกของวันนะคะ ก็จะมี มะระ หนึ่ง มะระ2ชิ้นนะคะ เต้าหู้ทั้งหมดสี่ เอ้ย หกชิ้นนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกตาแดงอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีคะน้ากับแครอทนะคะ แล้วก็ห่อหมกอีกแล้วนะคะ เราจะ งดแป้งให้ได้นะคะ จะชนะใจตัวเองให้ได้นะคะ 7 วัน วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวขอกินน้ำแลคตาซอยด้วย <laughs> เพราะว่าชีวิตขาดหวานไม่ได้ นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ มื้อกลางวันที่เราคอยมาแล้วค่ะ มีห่อหมกหัวปีอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้มีหลาย มื้อกลางวันมีหลายอย่างเลยค่ะ มีผัดผักรวม แกงส้ม ผัดขิง ขาเห็ด แล้วก็กะหล่ำปีผัดนะคะ เมย์ขอกินก่อนนะคะ และนี่ก็เป็นมื้อเย็นของวันที่3นะคะ มีน้ำพริกปลาร้าเจอีกแล้วนะคะ แล้วก็แตงกวา ขาเห็ด ห่อหมกค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดของเมื่อวาน แอปเปิลก็ของเมื่อวานค่ะ <laughs> เราถนัด reuse อาหารนะคะ <laughs> วงเล็บคือขี้เกียจ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 4 ของการอดอาหารเกินความจำเป็นนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ น้ำเต้าหู้รองท้องนะคะ ไปกับเช้าวันใหม่ด้วยน้ำเต้าหู้โทฟูจัง โอเคค่ะ
นี่เป็นมื้อเช้าของวันที่ 4 นะคะ มีต้มมะระ2ชิ้นนะคะ แล้วก็เต้าหู้ทอด เต้าหู้ขาวนะคะ แตงกวา แครอท น้ำพริกกะปิ แล้วก็ต้มจืดแตงกวานะคะ แล้วก็นมอีก1กล่องนะคะ นี่เป็นมื้อที่2ของวันที่ 4 นะคะ เมย์ได้ตักกะเพรามะละกอมานะคะ แล้วก็เต้าหู้ แตงกวา น้ำพริกกะปิ ต้มจืดแตง แล้วก็มีข้าวต้มอยู่หยอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ
ซุปเห็ดออรินจิมะเขือเทศ ส้ม1ลูก ขาเห็ด น้ำจิ้มซีฟู้ด แตงกวา2ลูก วันที่ 5 แล้วนะคะ ของการอดอาหารเกินความจำเป็น หรือเปล่า <laughs> น้ำเต้าหู้เหมือนเดิม
มื้อเช้าวันแรกของวันที่ 5 นะคะ มีขาเห็ด แกงป่านะคะ น้ำพริกหนุ่ม แตงกวา แล้วก็ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็มีห่อหมกด้วยค่ะ
มื้อกลางวันเป็นถั่วลิสงผัดฟักทองและน้ำเต้าหู้
นี่ก็เป็นมื้อเย็นของวันที่ 5 แล้วนะคะ มีผัดฟักทอง น้ำพริกหนุ่ม แตงกวา ขาเห็ดค่ะ แล้วก็มีถั่ว2ถุง แล้วก็มีฟักทองอีกถุงหนึ่งค่ะ เมย์ต้องกินเผื่อไว้นะคะ ถ้าไม่งั้นตอนดึกเมย์จะหิวกลางดึกได้นะคะ ก็เลยต้องกินไว้ก่อนนะคะ เช้าวันนี้จะมีถั่วลิสงนะคะ แล้วก็ถั่วปากอ้า ส้ม2ลูก น้ำเต้าหู้1ขวดกับอีกนิดนึง แล้วก็น้ำชาเขียวนิดหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปตัวสุนัขเนี่ยก็จะกลัวพันธุ์
เมื่อเช้าไม่ได้กินส้มไปนะคะ เพราะว่าส้มมันขมนะคะ ส้ม2ลูกที่ถ่ายไปไม่ได้กินนะคะ มื้อกลางวันนะคะ เป็นเต้าหู้ทอด2แผ่นนะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ กับถั่วเมื่อเช้านะคะ <laughs> กินไม่หมด แล้วก็มีแอปเปิลนะคะ
มื้อเย็นเป็นต้มยำเห็ดเข็มทอง และถั่วลิสงรสต้มยำ
มื้อแรกของวันสุดท้ายแล้วนะคะ มีถั่วลิสงรสต้มยำ แกงส้ม ผัดเปรี้ยวหวาน แล้วก็จับฉ่ายค่ะ น้ำชาเขียวมะนาวหวานน้อย มื้อเย็นวันสุดท้ายของการงดแป้งและของทอดนะคะ ก็คือแกงป่ามะเขือค่ะ กับน้ำเต้าหู้
ไม่อิ่มเลยไปต้มยำเห็ด
หลังจากที่เมย์ได้งดอาหารที่ไม่จำเป็นไป 7 วันนะคะ นั่นก็คืองดแป้งและงดของทอด ขนมกรุบกรอบ สิ่งที่เมย์ได้จากการอดอาหารที่ไม่จำเป็นนี้ มีอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือเมย์ชนะใจตัวเองค่ะ อันนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยว่าเมย์ทำได้จริงๆใน 7 วันนี้เมย์ไม่กินแป้งเลย แล้วก็ไม่กินขนมเลหรือว่าข้าวเกรียบ ทั้งๆที่ตลอดที่ผ่านมาเมย์เป็นคนที่ชอบของทอดมาก ทุกวันเมย์จะต้องกิน คือไม่อาจจะไม่ใช่ทุกวันแต่หมายถึงว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคือแบบไม่อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 3 วันที่กินขนมกรุบกรอบค่ะ รวมไปถึง มาม่าหรือว่าอะไรที่เป็นแป้งเยอะๆอะค่ะ เมย์จะชอบกินแป้งเยอะ กินข้าวเยอะ กินมาม่าก็2ห่อ บางทีก็3ห่อเลยแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นการงดอาหารที่ไม่จำเป็นนี้ในระยะเวลา 7 วันเนี่ยเมย์ก็ไม่กินแป้งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อที่1ค่ะ สิ่งที่เมย์ได้คือชนะใจตัวเองนะคะ ข้อที่2นะคะก็คือระบบขับถ่ายของเมย์ดีขึ้น คือเมย์ถ่ายทุกวันเลยค่ะ จากเดิมที่แบบอาจจะ2วันที 3 วันทีแบบนี้ค่ะ แต่ว่าในระยะเวลา 7 วันนี้คือเมย์ถ่ายทุกเช้าแล้วก็ถ่ายคล่องค่ะ ขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วมันรู้สึกไม่ สบายใจนะคะ ก็คือ มันเป็นสิ่งที่เมย์ได้ไปนะคะ และข้อที่3ก็คือเมย์ขยับเขยื้อนคล่องตัวมากขึ้นค่ะ เมย์จะขายของเอี้ยวตัวไปทางซ้ายทางขวาข้างหน้าข้างหลังก้มแบบนี้ค่ะ คือมันคล่องตัวมากขึ้นค่ะ ก็น่าจะเป็นผลมาจากข้อที่2นะคะ ก็คือพอเราถ่ายขับถ่าย ทุกวันก็ทำให้ร่างกายเรามันแบบยืดหยุ่นหรือว่าคล่องตัวสบายท้องสบายตัวแบบนั้นนะคะ แต่ก็มีปวดเมื่อยตามตัวบ้างนะคะ เป็นปกติค่ะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ จากการทำคลิปนี้ก็คือ เมย์ก็ควรที่จะรักษานิสัยนี้ไว้ต่อไปเรื่อยๆให้มันคงที่นะคะ เพราะว่า ถ้าเมย์งดแป้งงดของทอดแค่ 7 วันแล้วเมย์ก็กลับไปกินเหมือนเดิมเนี่ยก็แย่เลยนะคะ ร่างกายก็คงจะเขาเรียกว่าโยโย่ใช่ไหมคะ ก็ยิ่งแบบ หนักกว่าเดิมอีกนะคะ เพราะฉะนั้น เมย์ก็ควรที่จะงดแป้งงดของทอด ให้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือกินได้บ้างเนาะ เพราะฉะนั้นก็ขอ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ทำให้ดู